ภาคเหนือทั้งหมด <coughs> ปิงวังยมน่านจะไหลลงมา <coughs> น่านก็จากจังหวัดน่านไหลลงมาอุตรดิตถ์ <coughs> อุตรดิตถ์มาทางตะวันตกก็เป็นสุโขทัยแล้วก็ตาก แม่น้ำยมแม่น้ำปิง ก็ มาสุดภูเขากันแถวเนี้ย จึงเป็นจังหวัดภาคเหนือ ตอนบนเอ่อภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็ ไปรวมกันแถวปากน้ำโพนั่นมั้ง อันตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติอันหนึ่ง ถัดไปทางใกล้ตากก็เป็น เส้นของแม่น้ำปิงก็มีอุทยาน เยอะแถบนี้ทั้งหมด นั้น ที่เราจะไปเช้านี้ ไปกราบหลวงพ่อเนี่ยจะเข้าไปในเขตอุทยาน บางทีกระทิงก็มาเยี่ยม ก็ <coughs> บันทึกอยู่ใช่ไหม ก็ สิ่งที่เราจะทำ คือ ละทิ้งความคิดแล้วมารู้สึกตัว แล้วก็รู้สึก การรู้สึกนั่นแหละคือการลืมตา หรือการดูหรือการเห็น การที่เราระลึกได้ว่าเราจะรู้สึก เป็นสติ เมื่อมีสติ เขาเรียกว่า กุศลจิตจะเกิดขึ้นพร้อมอกุศลจิตไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อใดที่เรามีสติ รู้กรรมฐานของเรา มันจะไม่เกิดพร้อมอกุศล ฉะนั้นเมื่อมีสติ อกุศลจะถูกละทันที ก็คือความคิด ที่เป็นไปในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ตามจะถูกละไป เมื่อเราทำอย่างนี้มันจะอยู่ที่ มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความเพียรไม่ว่าจะเป็นสติสัมปชัญญะ เพราะความเพียรก็คือละอกุศลเจริญกุศลนั่นเองหรือสติปัฏฐานสี่ หรือเมื่อสติดำเนินต่อเนื่อง หรือแค่เริ่มต้น ไอ้คำที่ไม่ใช่คำไอ้ธรรมชาติของสมาธิมันตั้งต้นขึ้นแล้ว ฉะนั้น ทั้ง มรรคข้อที่หกความเพียรมรรคข้อที่เจ็ดสัมมาสติมรรคข้อที่แปดสัมมาสมาธิ เมื่อเรามีสติปุ๊บ มันมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่ากายกรรมวจีกรรมมรรคข้อที่สองที่สาม หรือความดำริเสียออกจากกาม หรือถ้าเราเห็นลมสุดเนี่ย สิ่งที่เราจะทำให้เราระลึกได้เราจะเห็น เราจะเห็นว่า มีความรู้สึกชนิดหนึ่งในช่องว่างนั้น ในที่ว่างนั้น มีสิ่งปรากฏ สิ่งที่เราจะเรียนก็เหมือนกับว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานนั่นเอง เพิ่นก็สอนเรื่องเดียวเรื่องเดิม สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา จงยังความประมาทไม่ให้ถึงเพราะให้ถึงพร้อมเถิด จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดแบบนี้นะ เพราะว่าเมื่อเราประมาทแล้วก็คือเราตายตายก็คือเราไม่รู้สึกเราจะไปเอาอะไรมาเป็นหลักฐานว่าเรา ยังไม่ตาย หลักฐานเดียวที่เราจะแสดงว่า เรายังมีชีวิตอยู่และไม่ตาย หรือเรามีแว่นมีแขนมีขามีรถมีบ้าน ถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัวเราจะไปเอาหลักฐานอะไรมายืนยันว่า เรามีสิ่งเหล่านี้ นอกจากความรู้สึกตัว นอกจากชีวิต นอกจากสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือชีวิต ชีวิตก็คือความรู้สึกตัว ถ้าคนไม่มีความรู้สึกตัวจะเรียกว่ามีชีวิตไหม นั่นเองเราจึง จำเป็นที่จะต้อง รู้จัก สิ่งที่เป็นเช่นนั้นเองชนิดนี้เป็นธรรมชาติชนิดนี้ คือการมีชีวิต <coughs> และการรู้ว่าเรามีชีวิต ฉะนั้นเมื่อ เรารู้ ว่าในที่ว่างนั้นนะเมื่อก่อนหน้านี้ มันไม่มีความรู้สึกลม แล้วมันมีการปรากฏ ความรู้สึกลมขึ้น นั่นเองคือลักษณะสามประการของคำว่าสังขาร สังขารมีลักษณะสามประการหนึ่งมีการปรากฏ เกิดขึ้น สอง มีความเสื่อมสิ้นไป สามขณะที่ตั้งอยู่ก็มีความแปรไป นี่คือลักษณะสังขารสามประการ ฉะนั้นใครมารู้จักสังขารกำหนดรู้สังขารผู้นั้นก็จะ รู้เห็นตามที่เป็นจริง เพราะสิ่งทั้งหลายเป็นสังขาร นอกจากสิ่งที่ไม่ปรากฏ ฉะนั้นสิ่งที่ไม่ปรากฏมันจะไม่มีการเสื่อมสิ้น นั่นเองฉะนั้นสรรพสิ่งทั้งหลายก็จะเอาแม่แบบตัวนี้แหละ เป็นตัวอย่าง แม่แบบตัวนี้เป็นตัวอย่าง ให้ จิตของเรา รู้ ด้วยการไม่บัญญัติ ว่ามีสิ่งปรากฏ ตาความรู้สึกนั่นแหละจะรู้ ว่ามีสิ่งปรากฏ และมีสิ่งดับไป เราจะเห็นความดับ นี่ให้เราตั้งใจฟังเนาะ ฉะนั้น เมื่อเราเห็นลมหายใจมันหมดความรู้สึก อันนั้นเองเราจะเดินมรรคข้อแรก สัมมาทิฏฐิ ได้กำหนดรู้ทุกข์ เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ฉะนั้น เมื่อเราเปิดดวงตาขึ้นมา ก็คือไปรู้สึกตรงนั้นนะ นั่นก็แปลว่า เราเห็นสิ่งปรากฏ ในความว่าง คือความรู้สึกที่ลมมันเคลื่อน มันแปรไปตั้งอยู่แปรไป จนมันสิ้นไป ดับไป ความรู้สึกลมที่มันเคลื่อนเข้าไปนะมันสุด นั่นเองเราเห็นความดับแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็เห็นการปรากฏขาออก แล้วก็สุด ฉะนั้น เราจงรู้ชัดตอนที่มันสุด ให้ได้อย่าให้ขาดสติ อันนี้เรียกว่า เปิดเทอมเข้ามาเราก็เรียนอันนี้เลย การระลึกได้ว่าเราคิดอยู่หรือรู้สึกอยู่ และเราเห็นลม สุดชัด และจะเล่าต่อไปในภายหน้าเรื่อง <coughs> เห็นความเป็นอมตะ คือที่ตรงนี้เราจะได้รู้จักสิ่งที่ไม่เกิด ไม่ปรากฏ ซึ่งถ้าเราฝึกตั้งแต่ตอนนี้ วันที่เราจะตาย <coughs> กายแตก <coughs> เราจะได้ไม่ <coughs> ต้อง ตายไปกับสิ่งที่พึ่งไม่ได้คือของเกิดดับ เราจะมีสิ่งหนึ่ง ที่แม้ความรู้สึกไม่มีแต่ยังมี จะไม่อยู่ก่อน ความรู้สึกลมหมดไปแล้วนะ แต่เรายังรู้นะ เรายังมีผู้รู้เหลืออยู่ ตรงนั้นคือพุทธะ ถ้าเราฝึกรู้ไว้วันที่เราตายก็คือตอนที่ความรู้สึกสุดท้าย ของชาตินี้ของชีวิตนี้ มันหมดไป แต่เรารักษาผู้รู้ไว้ได้เรารู้ว่าหมดความรู้สึกแล้วนะ แต่เราเหลืออยู่นะ เพราะเราฝึกตอนนี้นะ บางที่ลมมันหมดความรู้สึกไปแล้วแต่เรายังรู้ไหม เราจะพบผู้รู้พบพุทธะ อันนี้ ยังไม่อยากจะกล่าวถึงแต่อยากให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันไปถึงที่สูงสุดนะ คือความเป็นอมตะ เราจะไม่ตายไปกับสิ่งที่พึ่งไม่ได้ สิ่งที่พึ่งได้ในจักรวาลนี้ คือสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ ไม่แตกไม่ตาย คือความว่าง ฉะนั้นมหาสุญญตาสูตร คือนิพพาน เราอย่าไปกล่าวถึงมันเลย แต่เรากล่าวไว้เพื่อเป็นเป้าหมาย ว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่สิ่ง สุ่มๆเดาๆ และไม่มีหลักฐาน และงมงายเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ที่เราไม่กล่าวถึงมันจะกลายเป็นการโอ้อวด มันจะกลายเป็นการ ไม่เหมาะแก่ธรรม แต่ที่เรากล่าวถึงมันมีเหตุ ให้เรากล่าวถึง เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เรากระทำ เราไม่ได้หลับตาทำ นั่นก็เป็นเหตุอีกว่า เราอาจจะเดินมรรคเป็น เมื่อเราเดินมรรคเป็น เราก็อาจจะเป็นหนึ่งในแปดบุคคลแล้วนะ นั้นมนุษย์ทั่วไปจะเดินมรรคไม่เป็น แม้เข้าไปเหยียบเหยียบย่างย่างก็ทนไม่ได้ ไม่สามารถบำเพ็ญต่อให้ต่อเนื่องได้ การกระทำได้นั้นนะ ไม่ได้ยาก แต่การทำให้ต่อเนื่องนี่สิ เหมือนเข้าสมาธิลึกอาจจะเข้าได้นะ หรือว่าทรงการไม่ไปคิดปรุงแต่งเนี่ยอาจจะทรงได้นะ สี่ห้าวันนะ หรือมากกว่านั้น แต่การทำต่อเนื่องนี่สิ นั่นเองฉะนั้นกุญแจของทั้งหมด มันคือการทำต่อเนื่อง ไม่ใช่การทำได้ มีหลายคนทำได้แต่ทำต่อเนื่องไม่ได้ นั่น ตรงนี้จึงต้องเป็นความแยบคายแล้วเป็น เป็นคนจริง มันถึงจะทำต่อเนื่องได้ เป็นคนยอมทิ้งยอมสละ ฉะนั้นเมื่อเรา ฝึกสติละทิ้งความคิดทั้งหลายมารู้สึก และเพียรที่จะเห็นความสำคัญของ การลืมตาพาชีวิต ไม่หลับตาขับยาน อาการสามสิบสองนี้ไป ทำกิจกรรมทางกายวาจา <coughs> แบบหลับตา เราจะลืมตาทำ คือทำพร้อมกับรู้สึกลมหายใจ เพราะลมหายใจก็คือชีวิต ความรู้สึกตัวก็คือชีวิต ถ้าเราไม่ดูมันไม่เห็นมัน เราก็พามันไปหลับหลับตานี่ เป็นไงล่ะขับรถหลับตาเป็นยังไง งั้นถ้าเรา รู้เรื่องนี้เราก็จะรู้ว่าออกการแฝนพระ การพระร่วง การกระชับกระบี่ การใช้วิชา การแทงกระบี่ออกไปแล้ว กลับมาสำรวจดูอ่ะกระบี่ของเรายังคมยังชัดไหม ยังกระชับดีไหม สนิมขึ้นไหม ฉะนั้นการที่เรา รู้สึกลมหายใจแล้วเราจะหยิบแก้วหรือจะพูดประโยคใด <coughs> ให้ผล ของการพูดนั้นการกระทำนั้น เกิดจากเหตุจาก ความรู้สึกตัว เป็นเหตุ เราจะได้รับผลแต่ทางที่เป็น ความเจริญหมดเลยไม่ว่าจะการพูดการดำเนินชีวิตทำอะไรเพราะเราจะทำจาก การทำเหตุชนิดที่ตั้งใจทำและลืมตาทำ เมื่อทำเสร็จแล้วให้รีบกลับมาดูว่า พระร่วงไหม วิชา ไม่กระชับใช่ไหม กระบี่หลุดมือใช่ไหม จะเป็นความแยบคายในการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นเส้นทางนี้ก็จะ ค่อยๆถี่เข้าในการ ปิดรูรั่ว เปิดช่องให้มาร และเมื่อไรเราพอใจที่จะ คิดตามมาร ก็ให้เราเห็นโทษไว้ ไม่ต้องไปเร่งอะไรทุกอย่างเป็นความพอดี ไม่ต้องไปบีบคั้นบังคับที่จะรู้ชัด หรืออยากให้มัน มีดีอะไร เหมือนกับ ปล่อยให้ธรรมชาติมันเป็นไปเราทำเหตุที่ถูกต้องไปอย่างสม่ำเสมอ รักษาความสม่ำเสมอ ปลูกพริกก็ไม่ต้องอยากได้พริกดีไม่ต้องอยากได้ต้นพริกที่สมบูรณ์ จงตั้งใจทำเหตุที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ ผลมันจะแสดงความจริงของมัน เมื่อตรงนั้นเป็นหินมันก็ต้องตายละต้นพริกนะ เป็นความจริงของมัน เรารับผิดชอบ ลืมตารับผิดชอบ ผิดเราก็รับ ชอบเราก็รับ เราจึงเป็นคนซื่อตรง เราจึงเป็นคนจริงในชาตินี้ เราจึงยืนยันตัวเองได้ ข้อถัดมาก็ ให้รู้สึกลมเข้าว่ามันเย็น รู้สึกลมออกว่ามันอุ่นหรือร้อน อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของความจริงอยู่แล้ว ลมในร่างกายเราอุณหภูมิมันก็ สูงกว่าภายนอก แต่การที่เราไปรับรู้ได้นั้นแปลว่า เรามีความตั้งใจ เมื่อเรามีความตั้งใจรู้สึก ความคิดก็จะจางไป เหมือนกับว่าความรู้สึกกับความคิดมันแบ่งกัน มันมีคะแนนร่วมกันอยู่ร้อย ถ้าให้มันคนละห้าสิบถ้าความรู้สึกตัวมันเพิ่มมาชัดเจนเต็มร้อยความคิดจะไม่เหลือเลยเหลือศูนย์ ถ้าความคิดเต็มร้อยความรู้สึกตัวก็เหมือนกับที่คล้องกุญแจบ้านไปตลาด จะไม่เหลือเลยต้องกลับไปดูว่าคล้องหรือยัง กัดกระดุมเอ่ย กินข้าวเอ่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเรากินข้าวไม่รู้รสชาติเลย คือเราตายไปแล้ว ไม่ตายยังไงไม่รู้สึก ฉะนั้น มนุษย์ทุกคนตื่นมา รู้สึกตัวจนหมดความรู้สึกตัวไปโดยธรรมชาติธรรมดา เขาจะไม่รู้เลยว่าหายใจเข้าหรือหายใจออก ฉะนั้นเมื่อเขา เข้าไปในความคิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่เหลือความรู้สึกตัว มารก็ครองเต็มที่ แต่ถ้าความคิด ลดลงเหลือยี่สิบ ความรู้สึกตัวก็มีแปดสิบ นี่เป็นความเข้าใจเรื่องระหว่างพระเอกกับมาร ด้วยการปฏิบัติของเรา เมื่อลมเย็นลมร้อนรู้แล้วก็ถัดมาก็รู้จักว่า ลมปกติเป็นลมหยาบ ลมละเอียด เราเจอเมื่อไหร่รู้จักเมื่อไหร่ ให้เราทิ้งลมหยาบ อาศัยลมละเอียด ถัดมาก็รู้จัก ที่จะ หาจุดสัมผัส เป็นจุดโฟกัส เป็นผัสสะที่เด่น เป็นที่พึ่ง ทำผัสสะนั้นให้พิเศษ ให้เด่นชัด ให้เกิดดับที่นั่น ทั้งลมเข้าลมออก ตรงนั้นจะเป็นฐาน แห่งสติ ฐานแห่งจิต และตรงนั้น คือทั้งหมด ที่เราจะเรียนในอริยวินัยนี้ ทำให้มันเด่น เราจะได้พึ่ง จะได้ศึกษา สังขารทั้งหลายรูปรสกลิ่นเสียงเป็นยังไง อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นยังไง มหาสุญญตาเป็นยังไง ชีวิตเป็นยังไง กุศลอกุศลเป็นยังไงเนี่ยฉะนั้นว่า อย่างที่พระองค์ตรัสว่านิวรณ์ห้า <coughs> เป็นอกุศลที่แท้ สติปัฏฐานสี่ เป็นกุศลที่แท้เราก็จะรู้ตรงนี้ การที่เรามีสติอยู่กับกาย คือกุศล การที่หลุดไปคิดพอใจในกามพอใจในพยาบาท คิดฟุ้งซ่าน คิดหดหู่ ลังเลสงสัย ก็เป็นนิวรณ์ห้า เป็นอกุศลทั้งสิ้น มารมันจะหลอกให้เราคิดดีคิดกุศลแต่ก็ยังเป็นการคิดที่ไม่ใช่สัจธรรม สัจธรรมคือความรู้สึก ตรงนี้เท่านั้น นอกนั้น ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นสัจธรรม เบื้องต้นก็ประมาณนี้ที่เหลือก็ คอยฟังธรรมะมันแยบคายเข้าเพื่อให้เราเห็นความสำคัญในการที่จะ ระลึก ฝึกสติของเรา บำเพ็ญต่อเนื่องไป ก็เป็นโอกาส ของเรา ที่ชาตินี้ก็ได้ยินได้ฟัง สิ่งที่จะพัฒนาชีวิตเราให้ เจริญรุ่งเรือง มีความอิสระ ปลอดภัยจากมารที่มากวนให้เรา ไปทุกข์ไปสุข ไปเกิดเกิดตายตาย อืมยังไง เดี๋ยวนั่งกัน ปิดเลย